เกือบจะเตะตะกร้อในครึ่งแรกเลยนะครับครึ่งท้ายนะครับ
สนามสี่เรียบร้อย ผมนะครับซัตตันแดนนะครับผมซัตตันแดน สนามสองซัตตันแดนนะครับ
เดี๋ยวสำหรับทีมที่จะแข่งต่อไปนะฮะ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับกรุณามาดูที่บอร์ดนะฮะที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับทีมที่แพ้นะฮะเราจะจับคู่ให้กับทางทีมท่านนะครับเพื่อจะแข่งขันต่อไปนะครับ ทางสมาชิกชมรมทุกคนนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ เราเตรียมอาหารให้ท่านแล้วนะครับ
เสมอนะเสมอกันต่อนะครับเตะต่อนะครับผมสนามสองซัตตันแดนต่อนะครับ
ออกได้น้ำเงินได้
นะครับทีมที่แข่ง
น้ำเงินได้แป๊บนึง
นะครับไปทานข้าวนะครับที่หน้าเสาธงนะครับ ทีมที่แข่งเสร็จแล้วนะครับแมตช์แรกนะครับจบแล้วนะครับที่
ที่สนามวอลเลย์คุณหัน มาทานข้าวสนามวอลเลย์ครับ
ขออีกครั้งครับพี่นัทครับ ประชาสัมพันธ์นะครับแมตช์ที่2นะครับจะประกาศผลที่หน้าเสาธงนะครับตรงสนามวอลเลย์บอลนะครับ การทีมทุกทีมไปดูได้นะครับตอนเที่ยงครึ่งนะครับเราจะเริ่มแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้น้องๆได้ทานข้าวนะครับได้พักผ่อนนิดนึงนะครับทานน้ำนะครับน้ำเกลือแร่นะครับแดดร้อนมากนะครับให้น้องๆทานข้าวนะครับ สนามที่จบแล้วนะครับ พักได้เลยนะครับทานข้าวนะครับน้องที่แข่งเสร็จแล้วนะครับ
สำหรับชมรมฟุตบอลผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับก่อตั้งมาประมาณ 6 ปีที่ผ่านมานะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจกับสมาชิกนะครับ
สนามสองลูกเรียบร้อยนะครับ
ผู้ปกครองที่มีใจรักในเกมฟุตบอลนะฮะได้ร่วมกันก่อตั้งชมรมขึ้นมาในครั้งนี้นะครับก็วันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมครั้งสำคัญของชมรมของเรานะครับ
ทีมแรปเตอร์
เรา ทุ่ม แรงกำลังแรงกำลังใจนะครับทุกอย่างนะครับเพื่ออยากจะให้ดำเนินการในวันนี้เนี่ยดีที่สุดนะครับ
สนามสองจบเรียบร้อย
แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับจากทางลูกๆหลานๆนะครับต่างเข้ามาร่วมแข่งขันครั้งนี้ถึง 93 ทีมนะฮะ ทางชมรมฟุตบอลผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกประมาณ 600 คน นะครับ ผู้ปกครองบางท่านที่ยังไม่รู้จักชมรม อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับชมรมนะครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้า ร่วมกิจกรรมของชมรมนะครับสามารถปรึกษาให้กับท สมาชิกนะครับคณะกรรมการทุกคนที่ใส่เสื้อสีฟ้านะครับที่เขียนว่า ACP ผู้ปกครอง 1-6 อยากให้ทุกท่าน
เร็ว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 
นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและก็เชิญทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของชมรมของเรา สำหรับบางท่านที่ไม่ชอบกิจกรรมฟุตบอลไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับก็สามารถเข้าเป็นผู้สนับสนุนให้กับชมรมได้นะครับ เพราะสิ่งที่ชมรมเราทำเนี่ยเราก็ทำเพื่อพี่น้องอัสสัมชัญทุกคนนะครับนะฮะเพื่อร่วมกิจกรรม ฟุตบอลและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับ
วิ่งแล้ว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 มาโอ้ย
ปัจจุบัน
เร็ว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 แย่งแย่งแย่ง
ชมรมของเราก็คือ
แย่ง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 เร็วเร็วเร็ว
คุณสฤณีคุณนะครับก็ไม่ได้เป็นใครอื่นนะครับก็เป็นอดีต ศิษย์เก่าอัสสัมชัญนี่เองนะครับ หลังจากที่ท่านจบการศึกษาไปนะครับท่านก็กลับมานะครับช่วยทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนนะครับนะเป็นรุ่นพี่ของน้องๆปัจจุบันนี้เองนะครับและปัจจุบันท่านเป็นประธานชมรมของเรานะครับเราก็มีคณะกรรมการจัดการแข่งขันจัดงานต่างๆของทางชมรมนะครับปัจจุบันก็มีคณะกรรมการที่บริหารชมรมอยู่ทั้งหมด 15 ท่านด้วยกันนะครับก็ขอถือโอกาสนี้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ มีคุณชนายุทธ มีคุณจุมพจน์คุณวันชัยคุณนพกิจ คุณฉัตรชัยคุณสมโภชคุณสุรศักดิ์คุณต่อพงศ์ คุณพลพัฒน์ คุณพิภพคุณณัฐพลคุณโชคชัย คุณธนกรคุณสุกิจแล้วก็คุณอาทิตย์นะครับเป็นผู้เป็นคณะกรรมการบริหารชมรมปัจจุบันนะครับแล้วก็มีสมาชิกนะครับทั้งหมดประมาณ100 ท่านซึ่งเป็นผู้ที่ร่วมนะฮะในการดำเนินกิจกรรมของชมรมต่างๆนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในการจัดงานในวันนี้
ไปเลยเร็ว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 
ทุกท่านก็ขอน้อมรับนะครับเพื่อ
เตะแล้วลูก
นะครับการดำเนินการแข่งขันข้างหน้าที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมดีๆของชมรมต่อเนื่องไปตลอดนะครับและเป็นงานสำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คืองาน Kick for Dance นะครับซึ่งปกติก็จะจัดก่อนวัน เฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5 ธันวานะฮะก็ถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยเห็นว่ากิจกรรมของชมรมในครั้งนี้เนี่ยดำเนินการนะครับเป็นที่ถูกอกใจนะครับก็
กันเร็ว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 
สนับสนุนชมรมนะครับร่วมกิจกรรมของชมรมต่อไปนะครับมีข้อเสนอแนะประการใดชมรมก็มี
ไปเร็วเร็วเร็วใจเร็วใจเร็ว
ชมได้ตลอด
ใจเร็วลูกใจเร็วลูกใจเร็วลูก
ก็เราก็
เตะก็
มีจิตอาสาที่เข้ามาช่วยกัน นะครับโดยเฉพาะกิจกรรมด้านฟุตบอล สำหรับผู้ปกครองบางท่านที่อาจจะยังไม่รู้จักชมรม แล้วก็มีใจรักในการเล่นฟุตบอลนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของเราได้นะครับ
เออ จับแล้วจะเป็นยังไงต่อ
นะฮะรับส่งสมาชิกผู้ปกครองทุกท่านนะครับตลอดเวลานะฮะ
เหรอ
กิจกรรมของชมรมปกติเราก็จะมีการเล่นฟุตบอลนะฮะของชมรมนะครับประจำกันที่สนาม ACC นะครับในทุกวันเสาร์นะครับเวลา
โอ้
5 โมงเย็น นะฮะแล้วก็เราก็จะมีเตะฟุตบอลที่โรงเรียนที่สนามไทยญี่ปุ่นนะฮะทุกวันพฤหัสนะครับอันนั้นก็จะมีโอกาสได้เล่นกับอดีตทีมชาตินะครับ อย่างท่านอาจารย์วีรยุทธ์สวัสดีวันนี้ท่านกรุณาให้เกียรติชมรม
แย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย เร็ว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 เออ
อยู่กับเราตรงนี้นะฮะ
เร็วเร็วเตะเตะ
อยากจะถ่ายรูปกับอดีตศูนย์หน้าหลายๆ
เร็ว
ก็ยินดีนะครับที่ท่านอยู่ที่
เออเตะอีกเตะอีกเตะอีก
ชมรมตรงนี้นะครับ
เตะแล้วลูก
ทุกวันเสาร์ท่านก็กรุณานะครับมาเป็นเทรนเนอร์กับชมรมเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับพวกเรานะฮะ
เชียร์
สมัยผมยังเล็กๆนะฮะผมก็มีชื่อเสียงท่านมานานนะฮะท่านถือว่าเป็นนักฟุตบอลทีมชาติที่มีความสามารถในเชิงฟุตบอลนะครับอย่างสูงนะฮะแล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับพวกเราทุกคนวันนี้เราก็โชคดีที่ท่านให้เกียรตินะฮะมาสนับสนุนชมรมเราวันนี้ นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยงานนี้
เตะเลยลูกเตะเลยโอ้
ต้องถือว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
ใจไปใจต่อลูกใจต่อลูก
เป็นเพราะ
ใจต่อลูก
นะครับซึ่งเป็นประธานจัดงานวันแม่ Master and Me ปี 2016 ครั้งนี้นะครับท่านก็กรุณานะฮะให้การสนับสนุนนะครับชมรมเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ผมขอ
ปูนปูนปูน
พี่นัทครับ
น้องปูนน้องปูนลงมาลูกลงมา
ที่ทาน อาหารทานน้ำดื่มนะครับ
เดี๋ยว
ขอกรุณานะครับอย่าทิ้งขยะลงบนสนามนะครับหรือพื้นนะครับช่วยทิ้งถังนะฮะช่วยทิ้งถังขยะนะครับหรือในถุงที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ อย่าทิ้งเลอะเทอะนะครับเราต้องช่วยกันดูแลโรงเรียนด้วยนะครับ สิ่งสกปรกนะครับทำให้โรงเรียนเราไม่สวยงาม
วินขึ้นไปลูกวินขึ้นไปเตะไปเตะไปเตะไป
ทุกคนก็ช่วยกัน
เตะอีกเตะอีกเตะลูกเตะขึ้นไป
นะก็จะเก็บไม่ไหวนะครับมันจะเยอะมากนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเฉพาะน้องๆที่มาเตะฟุตบอลก็500กว่าคนนะฮะยังไม่รวมผู้ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาเป็นพันนะครับ
วินไปรอ
ขอความกรุณาด้วยนะครับช่วยกันนะครับเศษอาหารเศษกระป๋องน้ำดื่มทุกอย่างนะครับช่วยทิ้งถังขยะนะครับอย่าทิ้งลงบนพื้นนะครับจะทำให้พวกเราลำบากนะครับที่ต้องมานั่งเก็บกันอีกนานเลยนะครับขอบคุณมากนะครับเชิญต่อครับพี่นัทครับ
ครับประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับทีมที่มีผลการแข่งขันแพ้นะครับ ในรอบแรกนะครับอย่าเพิ่งกลับนะฮะเราจะมีการจัดให้ท่านได้มีโอกาสได้แข่งขันนะครับเป็นการประลองฝีเท้านะครับได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเราจะเริ่มการแข่งขันประมาณเที่ยงครึ่ง สำหรับตอนนี้เนี่ยทางคณะกรรมการกำลังจัดประกบชุดแข่งขันของท่านอยู่นะครับเดี๋ยวรอ
เตะแล้วลูกใจแล้วลูกแล้วใจใจ
ใจนะครับในสมัยต้นปี เข้าที่สนาม ซึ่งคณะกรรมการกำลังขมักเขม้นนะครับในการที่รวบรวมผลการแข่งขันในรอบแรก
ต่อต่อต่อ
ที่ทราบว่า ใน รอบต่อไปนะครับสำหรับทีมแพ้ก่อนนะครับจะแข่งที่สนามไหนนะครับและร่วมกับทีมอะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆชมรมทุกชมรมนะครับ ตอนนี้ที่ท่านเสร็จภารกิจในการเป็นกรรมการอยู่ในสนามแล้วนะครับทางชมรมได้จัดเตรียมอาหารให้กับทุกท่านนะครับ ที่บริเวณ
เอาเร็ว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  go go go
กรุณามาทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะหมดแรง
เตะเร็วเตะออกไปเตะออกไปเตะออกไป
บริเวณที่พิภพช่าง ทีคอมอยู่นะครับ ขอด้วยนะครับขาดจริงๆครับขาดอีก6 ท่านหรือ7ท่าน
อะไรกันเหรอ อ๋อ อ๋อลูกโทษตรงนี้เลยใช่ไหม ปูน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 ลง เตะแล้วเตะแล้วเตะแล้วเร็วเร็วเร็วเอากลับไปเร็วไป เอาไปเร็วเอาไปเร็วพี่สกัดเร็ว สกัดเร็ว โอ้ เก่งมาก เก่งมากลูก